ฉันกับคุณน้าของฉัน วันนี้คุณน้ามาชวนฉันไปเก็บหน่อไม้ที่ป่าไผ่ คุณน้าของฉันอายุ 33 มีผัวแล้ว ส่วนฉันอายุ 25 ยังโสด คุณน้าและฉันพากันแต่งตัวนุ่งแค่ผ้าถุงแล้วใส่เสื้อสายเดี่ยว เพราะตอนนี้อากาศร้อนมาก น้ากับหลานเราสองคน เดินเข้าไปในป่าไผ่ ฉันเดินตามหลังคุณน้าเข้าไปในป่าไผ่อย่างยากลำบาก ฉันก็หันไปมองข้างหลังของฉันเมื่อเข้ามาในป่าไผ่ได้แล้ว ตอนเข้าก็ยากลำบาก แล้วถ้ากลับออกไปจะลำบากแค่ไหนเนี่ย ปากทางเข้านั้น มีแต่หนามและพุ่มไม้ขึ้นสูงมาก พอเข้ามาข้างในก็จะรู้สึกโล่งร่มรื่น ข้างในป่าไผ่ดูสะอาดกว้าง ไม่รกอย่างที่ฉันคิด ฉันกับคุณน้าก็เดินหาหน่อในกอไผ่ ฉันกับคุณน้าเก็บหน่อไม้กันจนเพลิน มีเยอะมาก ยิ่งทำให้ฉันกับคุณน้าอยากเก็บอีก คุณน้าบอกฉันว่า เราไปตรงนู้นต่อกันไหม ซึ่งมันต้องเดินเข้าลึกไปอีก ฉันก็บอกว่า แล้วแต่คุณน้าเลย ฉันเดินตามคุณน้าต่อ แล้วไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นต้มน้ำท่อม ประมาณ4 คน พวกเขาได้ยินเสียงคุณน้ากับฉันเดินมา ตอนนั้นคุณน้าที่เป็นคนนำ ยังไม่รู้เลยว่ามีวัยรุ่นต้มน้ำท่อมอยู่ข้างหน้า พอมาถึงใกล้พวกเขา ห่างกันแค่1 เมตรเท่านั้น คุณน้าหยุดกระทันหัน แล้วบอกฉันว่า ไปไป หันกลับไปทางเดิม และตอนนั้นเอง ฉันกับคุณน้าไม่ทันได้หันกลับ วัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่มนั้นได้พูดว่า จะไปไหนครับพี่สาว ฉันก็หลบอยู่ข้างหลังของคุณน้า วัยรุ่นกลุ่มนั้นอายุพอๆกับฉัน คุณน้าก็บอกไปว่า นี่มาหาหน่อไม้ ไหน ขอผมดูหน่อยสิครับ พวกเขาก็เดินมาดูหน่อไม้ แล้วพวกเขาก็จับแขนคุณน้าของฉัน พวกเขาบอกว่า ไปนั่งพักก่อนไหมพี่สาวถือหน่อไม้เยอะขนาดนี้คงหนักน่าดู คุณน้าบอกฉันว่า เราไปนั่งก่อนไหม ฉันเชื่อใจคุณน้า วัยรุ่นกลุ่มนี้ หน้าตาดูโหดมาก ตาแดงน่ากลัว ขนาดคุณน้าของฉันก็ยังทำตามที่พวกเขาบอก เมื่อคุณน้ากับฉันนั่งตรงนั้น ที่เดียวกับพวกเขา ฉันสังเกตได้ว่า พวกเขาชอบจิ้มจิ้มแขนของคุณน้า แล้วมองคุณน้าแปลกๆ คุณน้าของฉันเป็นผู้หญิงอบขาวหน้าตาดีคนหนึ่ง พอฉันกับคุณน้านั่งได้สักพักแล้ว คุณน้าบอกพวกเขาว่า พี่ต้องกลับแล้ว แล้วคุณน้าลุกขึ้นยืน พวกเขาก็ดึงแขนคุณน้าให้นั่งลง จากนั้นพวกเขาก็ ลงมือแบบนั้นเลยต่อหน้าฉัน คุณน้าบอกพวกเขาว่า อย่าทำหลานของฉัน แค่ฉันคนเดียวก็พอ แล้วจะยอมทุกอย่างถ้าต้องการแบบไหน พวกเขาสี่คนก็เข้าหาคุณน้าของฉันหมดเลยทั้งสี่คน มัดฉันไว้กับต้นไผ่ ฉันตอนนั้นดูคุณน้า กับวัยรุ่นทั้งสี่ แบบนั้นกัน ซึ่งมันทำให้ฉันมีอาการนั้นขึ้นมาด้วย แต่ฉันก็ยังกลัวตกใจเสียขวัญอยู่ตรงนั้น พอหลังจากนั้น ตอนที่ออกจากป่าไผ่ ฉันกับคุณน้าก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่คุณน้านี้สิ หมดแรงไปกับสิ่งนั้น เรื่องทั้งหมดที่ฉันกับคุณน้าเจอ ฉันกับคุณน้าก็ได้บอกผัวคุณน้าทราบเรื่องทั้งหมดที่เจอมาและไปแจ้งความ ว่าเจอวัยรุ่นสี่คนนั้นในป่าไผ่ทำแบบนั้นกับคุณน้าของฉัน ตำรวจก็ทำงานไว สุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นสี่คนนั้นก็ถูกตำรวจจับได้ และดำเนินคดีต่อไป ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่